สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูจอยเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจอยจะมีตัวอย่างโจทย์เกี่ยวกับ thermal decompose นะคะ มาฝากเด็กๆอีกเป็นคลิปที่ สอง แล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวอย่างโจทย์กันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า potassium นะคะ and calcium ค่ะ are very reactive metal นะคะ at the top of the series because their ion have a different charge อ่ะก็คือ potassium จะมีชาร์จเป็น หนึ่ง บวก แคลเซียมจะมีชาร์จเป็น สอง บวกนะคะ Their compound ค่ะ behave differently when when heated. Explain ค่ะ why ions have a different charge. ก็อย่างที่บอกนะคะว่าโพแทสเซียมอยู่กรุ๊ปหนึ่งนะคะมี outermost electron เท่ากับ หนึ่ง ตัว แสดงว่ามัน need to lose แค่ หนึ่ง electron แต่ในขณะที่แคลเซียมอยู่กรุ๊ปสอง มี outermost electron อยู่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นก็ need to lose electron สอง ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อธิบายนะคะว่า because ค่ะ potassium ค่ะ need นะคะ to loses one electron but calcium ค่ะ need to loses ค่ะ two electrons ค่ะ to complete the most outer shell นะคะ Their hydroxide are heated if the compound decompose นะคะ complete the word equation ดูขั้นแรกข้อแรกเลยนะคะ ถ้าเป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เด็กๆจำได้ไหมคะ ที่แต่ก่อนครูจอยเคยอธิบายว่า ถ้าเป็นกรุ๊ปหนึ่งไฮดรอกไซด์มันจะ break down by heat ไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่กรุ๊ปหนึ่ง form compound attraction force จะ very strong มากๆ break down by heat ไม่ได้ อาจจะต้องใช้หลักการทาง electrolysis หรือ electricity ในการ break down แทน เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือต้อง no reaction ค่ะ แต่ในขณะที่แคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ เป็นกรุ๊ปสองไฮดรอกไซด์ก็จะสามารถ break down ได้ product ออกมาเป็นแคลเซียมออกไซด์ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น water ค่ะ นี่นะคะ ข้อสุดท้าย complete equation for decomposition of their nitrate จำได้ไหมคะ ถ้าเป็นกรุ๊ปหนึ่ง nitrate จะสามารถ break down ได้ product สอง ตัว ข้อแรกเป็นโพแทสเซียมไนเตรตก็จะ break down ได้เป็นโพแทสเซียมไนไตรท์นะคะ บวกกับออกซิเจนแก๊สค่ะ ที่เหลือก็อย่าลืม balance equation นะคะ ส่วนแคลเซียมไนเตรตจะ break down ได้ product สาม ตัว ก็คือเป็นแคลเซียมออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์แก๊สซึ่งเป็น brown gas นะคะ แล้วก็ออกซิเจนแก๊สค่ะ ที่เหลือก็ balance equation เช่นเดียวกัน ก็จะได้คำตอบแล้วง่ายๆ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ เด็กๆ พอจะมองเห็นภาพเนอะว่าโจทย์ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวครูจอยจะมีโจทย์ตัวอย่างเกี่ยวกับ thermal decompose มาฝากกัน ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ